ขอให้มีธรรมะคำสอนสอดแทรกไปไม่ว่าในหน้าหนังสือพิมพ์ ในไม่ไม่ว่าในข่าวโทรทัศน์วิทยุเตือนด้วยว่ามันเหตุอย่างนี้มาเพราะอะไร ตีกันฆ่ากันที่โรงพยาบาลเนี้ยในคุกเนี้ย ในคุกเนี่ยเห็นชัดๆเลยทุกจำกัดบริเวณให้อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะ มีแต่ลูกกรงเหล็ก ไปไหนไม่ได้ต้องติด เนี่ยติดเนี่ยอย่างนี้ทุรนทุรายเนี่ย เหตุมาจากโลภะโทสะแน่นอนเลย ก่อปัญหาอาชญากรรม ลุกลามไปทั่วหมดไม่ว่าในกรุงเทพ ไม่ว่าต่างจังหวัดไหน ฉะนั้นรายการนี้พยายามอย่างยิ่ง ที่จะเอาหลักธรรมคำสอนพระองค์เนี่ย มาสื่อให้โยมได้รับรู้รับเข้าใจ ว่าเรากำลังเดินหลงทาง เราจะกำลังเกิดมาเพื่อลงนรก ทั้งๆที่ตาดีหูดีไม่บอดไม่ได้ไม่ใบ้ไม่หนวก แขนขามือไม่พิการเนี่ย เรามาช่วยกันช่วยกันดูแลรักษาหลักธรรมคำสอนพระเจ้า มาเยียวยาประเทศชาติสังคม ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ทางรายการนี้จะ เป็นจุดเล็กๆเป็นแสงสว่างส่องนำทางเล็กๆ จะเป็นวัคซีนป้องกันโรคให้โดยใช้ธรรมะคำสอนเข้าไปแก้โรคโลภะโรคโทสะโรคโมหะ สิ่งที่จะสร้างบุญสร้างกุศล ทำได้ไม่ยากเลย บ้านเราเชียงใหม่โดยเฉพาะเชียงใหม่เนี่ยวัดเยอะ โยมสามารถสร้างกุศล ได้ง่ายๆคือการใส่บาตรพระเนี่ย อาหารใส่บาตรพระ ต้องทำด้วยความปราณีต ต้องทำให้ถูกต้องพระวินัย เป็นข้าวสุกอาหารสดที่พร้อมฉัน ไม่ใส่ข้าวสารอาหารแห้งไม่ใส่เด็ดขาดไม่ใส่เงินด้วยไม่ใส่เงินลงในบาตรเด็ดขาด เพราะนั่นมันผิดวินัย บาตรนี่มีไว้สำหรับอาหารฉัน เวลาจบทานต้องจบนึกถึงบุญคุณพระองค์ไม่ใช่จบทานเพื่อ หวังเพื่อตัวเองให้ร่ำรวยให้สวยให้รวยให้เก่งให้ลูกสอบได้ อันนี้ไม่ใช่วิธีจบทาน ไม่ใช่วิธีการสร้างกุศลที่ถูกต้อง เราเป็นชาวพุทธต้องทำให้ถูก ตอบแทนบุญคุณพระองค์ ที่เราได้เป็นชาวพุทธ เราต้องสร้าง กุศลสมบัติติดตัวไว้เป็นสมุฏฐานที่จะไปต่อในภพชาติข้างหน้าเนี่ย ต้องมีสมุฏฐานในการที่เราเป็นเชื้อสายชาวพุทธเนี่ย นอกจากสร้างบุญสร้างกุศลโดยการทำบุญตักบาตร ไปที่วัดเป็นค่าน้ำค่าไฟ บำรุงเสนาสนะยารักษาโรค ทำด้วยจิตที่ไม่อาลัยอาวรณ์ในทรัพย์ ไม่ทำแบบขอไปที ไม่ทำแบบเสียไม่ได้ ทำด้วยจิตที่เป็นกุศลต้องการดูแล วัด ดูแลพระพุทธศาสนาดูแลพระภิกษุสงฆ์ให้มีอาชีพยังชีพด้วยอาหารที่เดินบิณฑบาตเนี่ย เนี่ยบุญกุศลจะเกิดขึ้นทันที อย่าทำแบบลวกๆทำแล้วคิดเสียดาย หรือทำแบบหวังมี ได้หน้าไอ้นี่ก็อกุศลเจือทันทีเลย ต้องทำแบบไม่ต้องได้หน้าเลยทำแบบเงียบๆเลยยิ่งดี ไม่ต้องประกาศ บริจาคล้านหนึ่งประกาศชื่อหมดเลยบุญแทนที่จะได้เต็มๆหมดเลยพอไปประกาศชื่อเท่านั้น ให้ออกชื่อด้วยอะไรด้วย ต้องไม่มีการประกาศเลยทำก็ทำด้วยจิตบริสุทธิ์เลยไม่ต้องประกาศ เพราะจิตที่บริสุทธิ์ที่เป็นกุศลเนี่ยเขาจะบันทึกทันทีเลยว่า คนที่ทำด้วยจิตบริสุทธิ์ เทพพรหมเทวาจะรู้ทันทีไม่ต้องประกาศให้มนุษย์หน้าไหนรู้หรอก มนุษย์ปุถุชนเนี่ยมันจะมาสู้เทพพรหมเทวาได้ไง เทพพรหมเทวาเขาจะจดบันทึกทันทีว่าคนนี้ทำด้วยจิตกุศล ทำแล้วไม่เสียดายทำเพื่อหน้าที่ตอบแทนบุญคุณพระองค์เขาจะจดเลยเป็นเนื้อนาบุญบริสุทธิ์มากๆเลยเวลาทำให้ทำอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาประกาศชื่อให้หลาไปเลย ทำแบบลวกๆทำแบบมั่วๆยิ่งร้านขายสังฆภัณฑ์นะขอให้จำไว้นะใครที่เป็นร้านสังฆภัณฑ์เนี่ย ช่วย คัดสินค้าที่ไม่หมดอายุ ผ้าไตรจีวรทำให้ถูกพระวินัย ทำให้ถูกต้องไม่ใช่ทำให้ถูกสตางค์นะ ถ้าทำสุขถูกสตางค์แล้วมันไม่ถูกต้องโยมไม่ได้บุญเลยนะ ต้องทำให้ถูกต้อง ถูกสตางค์แล้วไม่ถูกต้อง มันไม่ได้บุญเลย ยิ่งเป็นเจ้าของร้านสังฆภัณฑ์เนี่ยขอให้ ขอให้ศึกศิกขาธรรม เรียนรู้ ผ้าไตรจีวรควรจะทำยังไง สังฆทานควรทำยังไง ของต้องมีคุณภาพไม่ใช่เอาของหมดอายุมาใส่ในถัง เหตุที่โยมทำด้วยความบริสุทธิ์ ผลก็จะได้ ผลที่บริสุทธิ์ตอบแทนถ้าโยมทำแบบมั่วๆชุ่ยๆลวกๆเนี่ย ทำอย่างที่ได้เอ่ยไว้แล้วเนี่ย เอาของขาดคุณภาพมา เอาของที่ไม่ถูกต้องมาช่างหน้าโยมต้องต้องชดใช้ โยมจะเจออย่างที่โยมทำอย่างเนี้ยเหตุอย่างที่โยมทำเนี่ยโยมจะได้ผลจากที่โยมทำแบบเนี้ย ทำมั่วๆทำลวกๆก็ต้องได้โลกของลวกๆของมั่วๆ ทำของปานีตก็จะได้ของปานีต มันเป็นเหตุและเป็นผล โยมทำด้วยความสุจริตใจ ทำถูกต้องพระวินัย ทำเพื่อพระพุทธองค์นี่อานิสงส์ ได้เต็มๆเลยโดยไม่ต้องอ้อนวอนขอร้องเลยขอให้ทำให้ถูก ถูกใจกับถูกต้องมันไม่เหมือนกันนะ ถูกใจเราปุถุชนอ่ะมันไม่ได้บุญเลยแต่ถ้าถูกต้องตามคำสอนพระองค์บุญเกิดทันทีเลย ทำแบบเสียดายอยากซื้อของถูกแล้วมันไม่ถูกต้อง โยมยิ่งไม่ได้บุญเลย จะได้บาปกลับไปด้วย เขาเรียกว่าอวิชชาไม่รู้อะไรเป็นอะไรทำเรื่อยเปื่อยทำโดยไม่ถูกต้องเนี่ย บาปจะรักษาทันทีเลย เกิดโทษในทางธรรมนี่เกิดโทษโทษตลอดเวลาไม่มีฟรีนะไม่มีไม่มีขออภัยไม่มีขอโทษนะ ขอให้พยายามแก้ไข แก้ไขเพื่อ ตัวเราเองเหตุที่ให้แก้ไขเพราะว่าพระองค์ทรงให้แก้ไขเปิดโอกาสที่ผิดพลาดไปแล้วไม่ว่ากัน แก้ไขด้วยการสร้างกุศลที่ถูกต้องมีการเจริญธรรม ที่แนะนำไปแล้วที่เบื้องต้นในต้นชั่วโมงเรื่องการเจริญจิต ทำไมจะต้องลองเจริญจิตเจริญธรรม เพราะว่าการเจริญจิตเจริญธรรมก็คือการสร้างบุญกุศลอย่างหนึ่ง โดยอัญเชิญผู้พระเจ้านะ มาอยู่ในจิตของเรา โยมไม่ต้องไปไหนเลยอยู่บ้านยังสร้างกุศลได้เลย เพราะการเจริญจิตเจริญธรรมเนี่ยเป็นบุญกุศลที่จะเป็นเนื้อนาบุญที่เราจะสามารถต่อภพต่อชาติเกิดภพชาติใดเนี่ย อานิสงส์ที่เราเจริญจิตเจริญธรรมเนี่ยจะส่งให้อยู่ใกล้กับพระพุทธองค์ เพราะเรามีจิตพุทธะอยู่เนี่ย อัญเชิญจิตที่เป็นวัตพุทธวจนะของพระองค์มาอยู่ที่จิตเราเนี่ยเราจะได้อยู่ใกล้พระองค์ เป็นบุญกุศลที่เราจะ ได้เกิดในดินแดนที่มีพุทธศาสนา เรามีตัวเชื่อม เรามีธรรมะของพระองค์เป็นตัวเชื่อมเรามีศีล เรามีการเจริญธรรมนี่เราจะมีแรง แรงเชื่อมเรียกว่าแรงดึงดูดเข้าหาพระพุทธองค์ไม่ใช่ถูกเหวี่ยงออก พระองค์ให้เราฟรีๆ ชี้เส้นทางสุขให้เรา แต่เรากลับหลงผิดทางไปเอาแต่วัตถุ ซึ่งเอาเราตายเอาไปไม่ได้สักอย่าง เราหลงจนถอนตัวยากเลยวันนี้ถอนตัวยากมาก ไปชี้แจงแสดงธรรมทุกคนส่ายหน้า มันถอนตัวยาก แต่ถ้าใครรู้เข้าใจได้ถอนตัวได้ ให้ทำตามคำสอน ไม่ว่าคนเฒ่าคนแก่ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ ไม่มีเว้นว่าอายุมากน้อยเท่าไหร่ไม่เว้นเพศ วุฒิไหนไม่ไม่เว้น พระองค์ไม่เคยเลือกว่าจะต้องเป็นด็อกเตอร์หรือเป็นยาจก ทุกชีวิตทำได้หมด การเจริญธรรม จำเป็นอย่างยิ่งวันนี้แม้จะเฒ่าแล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่ ชอบอ้างว่าจำไม่ได้อะไรไม่ได้ถ้าไม่รักตัวเอง ไม่เอาตัวเองแล้วใครจะมารักใครไม่เอา ถ้ารักตัวเองอยากได้บุญต้องจำ นี่เงื่อนไข จำวันละเล็กวันละน้อย ดีกว่าไม่จำเลย เพราะนี่จำทุกครั้งนี่เป็นบุญ เปรียบเหมือนหยดน้ำที่มันหยดลงในถังลงในตุ่มเนี่ย วันละหยดสองหยดเนี่ยมันเต็มตุ่มเต็มถังได้เนี่ย ถ้าไม่หยดน้ำไม่มีหยดน้ำมันไม่มีวันเต็มมันไม่มีวันมีน้ำเลย ทำตัวให้เหมือนหยดน้ำที่หยดไปทีละหยดสองหยด ถ้ามันมีหยดน้ำเมื่อไหร่มันมีวันเต็มเมื่อนั้น ตอนนี้ไม่ตายให้ทำตอนเนี้ย ถ้าตายแล้วหมดกันจบ เขาจะเช็คบัญชีบาปบุญที่ทำอะไรมาอยู่ในโลกนี้ ไม่มีการหลบซ่อนได้ไม่ว่าจะไปซุกอยู่ที่ไหน ไม่ว่าอยู่บนภูเขา ใต้ดิน บนอากาศ ไม่มีวันหลบซ่อนกรรมที่ก่อได้ ทุกกรรมต้องชดใช้ด้วยหนี้ชีวิต ฉะนั้นขอให้โยม แก้ไขไม่มีการบังคับ แก้ไขตามหลักธรรมคำสอนพระองค์ เพราะว่าเราเป็นชาวพุทธเรามีหน้าที่มันไม่ใช่น้ำใจ น้ำใจให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้แต่เป็นหน้าที่พระต้องทำเลย เพราะว่าเราบอกว่าเป็นชาวพุทธถ้าไม่ชาวพุทธไม่ใช่ชาวพุทธ ไม่พูดถึง จะพูดถึงเฉพาะผู้ที่ว่าบอกว่าเป็นชาวพุทธเคารพพระพุทธองค์ เคารพรักนับถือพระองค์ต้องทำตามมีทางเดียวเท่านั้นที่เราจะได้บุญจากการทำตามคำสอน ของพระองค์เท่านั้น ขอเจริญพร
สาธุสาธุสาธุค่ะเอ่อเราก็ได้ข้อธรรมที่ทำให้เราได้คิดนะคะได้ข้อคิด ว่าเราจะมีหลักการดำเนินชีวิตของเราอย่างไรจึงจะดีนะคะ นำไปใช้ให้ได้ประโยชน์ในทางธรรมนะคะเราท่านทั้งหลายก็ จะพบแต่ความสงบสุขโดยไม่ต้องพึ่งไสยศาสตร์ นะคะ เลิกดวงใดๆและไม่ต้องไปดูหมอดูทั้งสิ้นนะคะใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราพอมีเวลาที่จะ เอ่อเจริญธรรมไหมคะ น่าจะหมดแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังก็อยู่ที่บ้านนะคะก็ท่องการบ้านด้วยอกุศลจิตสิบสองนะคะ วันไหนถ้าเรามีเวลาเราก็จะมาเจริญธรรมด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะรายการต่อไปนี้ขอเชิญท่านผู้ฟังร่วมกรวดน้ำอัปปมัญญาค่ะ
ปุญญาสิทานิกตสยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกาสัตวะทั้งสามสิบเอ็ดภูมิไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วและจงเป็นพลวปัจจัยให้ทุกท่านถึงซึ่งวีสติอริยมรรคะวีสติสามัญญภระเอกานิพานะโดยเฉียบพลันในปัจจุบันกาลชาตินี้เธอ